เผยอาการล่าสุดเอส กันตพงศ์หลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายคนคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว เป็นข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับพระเอกหนุ่มคนดังเอส กันตพงศ์ที่เกิดอาการวูบหมดสติกลางงานค่ะสำหรับเอส กันตพงศ์ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ผู้จัดการส่วนตัวขอพรให้น้องมีปาฏิหาริย์ที่ดีตลอดไปท่ามกลางความห่วงใยของครอบครัว คนใกล้ชิดและบรรดาแฟนคลับ หลังพระเอกแห่งวิกเจ็ดสี เอส กันตพงศ์บำรุงรักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังเกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ของช่อง เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเอส อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดอัปเดตอาการก่อนหน้านี้คือ ตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านคริสติน่าภรรยาสาวโพสต์ภาพจับมือสามีที่นอนอยู่บนเตียง ขณะกำลังเข้ารับการรักษา พร้อมเขียนข้อความถึงเอาไว้ค่ะว่า เราจะสู้ไปด้วยกันเข้มแข็งนะ วาเลนติน่า ลูกสาวและฉันต้องการคุณค่ะที่รัก